สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พบกับผมช่องอัษฎาวุฒิบอนสีนะครับ วันนี้เราก็มีบอนสีเล็กๆน้อยๆนะครับ มาแบ่งปันนะครับ ที่เห็นอยู่นี้คือ เป็นไซส์แม่พันธุ์นะครับผมนะครับ ค่าจัดส่งอยู่ที่30 บาทนะครับผมนะครับ F กี่ต้นก็ได้นะครับสำหรับท่านที่โอนนะครับ30 บาทเหมาทุกบ้านนะครับไม่บวกเพิ่มนะครับ ท่านที่ปลายทางก็จะอยู่ที่50 บาทเหมาเช่นกันครับนะฮะ ครับเดี๋ยววันนี้เราก็มี3กระถางนี้คือเป็นไซส์แม่พันธุ์นะครับผมนะครับพร้อมที่จะทำจำนวนได้เลยนะครับผมนะครับ กระถางนี้คือเกสรพรหมลินนะครับผมนะครับกระถาง8นะครับผมนะครับกระถาง8นะฮะเกสรพรหมลินนะครับเป็นตัวหน้าที่แบบ กำลังเทรนอยู่ในขณะนี้นะครับผมนะครับ กระถางนี้แบ่งอยู่ที่ 1,200 บาทนะครับผม 1,200 บาทนะครับผมนะครับ ส่วนกระถางนี้เป็น ก็ ผ่าเลกาซี่เหมือนกันแต่ก็นี้ก็ขายเป็นดารา นพรัตน์แผงนะครับผมกระถาง8นะครับนะฮะ ไซส์ใหญ่ๆนะครับพร้อมที่จะ ทำจำนวนนะครับผมจะได้มากได้น้อยนะฮะ ครับกระถางนี้แบ่งอยู่ที่350 บาทนะครับผม350 บาทน้องอยู่ในกระถาง8แล้วนะครับผมนะครับ พื้นออกดำเข้มเลยนะครับดำแดงครับผมนะครับ350 บาทนะครับผมนะครับ ส่วนนาคาลุยไฟนะครับผมนาคาลุยไฟก็550 บาทนะครับผมน้องก็หน่อใหญ่เลยนะครับพร้อมทำจำนวนเช่นกันนะครับผมนะครับ นาคาลุยไฟนะครับผมนะครับ ไม้ rare item นะครับผมนะฮะ550 บาทนะครับผมนะครับ ต่อมาเป็น กระถาง6นะครับผมนะฮะ เป็น ศิลาแผงนะครับผมศิลาแผงนะครับผมนะครับ ศิลาหุ้มทองแผงนะครับผมนะครับ กระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่750นะครับผมนะครับ ต่อมาก็เป็นสาวสายไหมนะครับผมนะครับสาวสายไหมหลอดใหม่มาแล้วนะครับผมเหลืองทองส้มมาเลยนะครับ350 บาทนะครับสาวสายไหมนะครับผมนะครับเป็นไม้ใหม่นะครับผมนะครับ สีกาญจนาเจน2นะครับเป็นตัวแผงนะครับเหลืองทอง นะฮะด่างในออกนอกนะครับผมนะครับ90 บาทนะครับ ปีศาจแดงก็ตัวพาสเทลนะครับเหลืออยู่1ต้นนะครับขออนุญาตขายอยู่ที่150 บาทนะครับกระถางนี้นะครับเหลือต้นเดียวนะครับนะฮะ ซับลุงโลดก็100 บาทนะครับผมซับลุงโลด100 บาทนะครับไม้ rare item เหมือนกันครับ ต่อมาก็เป็นไม้ชิ้นผ่าของที่สวนนะครับผมเป็นไม้เมล็ดนะครับผมนะครับ ก็คล้ายๆดารานพรัตน์เหมือนกันนะครับผมนะครับ เลือกหน้านะครับผมนะครับมีมาแบ่ง3กระถางนะครับผมจะมีทั้งหมด3สีนะครับผมนะครับสีพาสเทลแล้วก็สี ด่าง เขาเรียกว่าด่างแดงนะครับผมนะครับ นะฮะแล้วก็มีเหลืองทองนะครับผมนะครับ กระถางละ350 บาทนะครับผมนะครับกระถางละ350 บาท อันนี้เป็นหลอดใหม่ของต้นนี้นะครับผมนะครับ หลอดล่าสุดเขาจะ ช็อตนะครับผมนะครับ แดดแรงไปหน่อยนะครับผมนะครับ ก็ กระถางนี้เปิดทองมานะครับผมนะครับกระถางละ350 บาทนะครับผมนะครับอยู่ในกระถาง6นะครับผมนะไม้สร้างหัวแล้วนะครับผมนะครับพร้อมที่จะไปต่อได้นะครับผมกระถางละ350 บาทนะครับผมนะครับ ต่อมาก็เกสรพรหมลินนะครับกระถาง6นะครับผมกระถาง6นะฮะ แบ่งอยู่ที่550 บาทนะครับผม550 บาท ส่วนเกสรพรหมลินกระถาง4นะครับผมนะครับแบ่งอยู่ที่390 บาทนะครับผมนะครับ ต่อมาก็เป็นทองสินนะครับเป็นไม้ใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมนะครับทองสิน นะครับกระถาง6นะครับผมล้นๆเลยนะครับผมนะฮะ ทองสินนะครับผมนะครับ เป็นไม้แรกตัวที่น่าเก็บมากเลยครับเพราะว่าจำนวนยังมีน้อยมากเลยนะครับผมนะครับ นะกระถางนี้แบ่งอยู่ที่ 1,100 บาทนะครับผมนะครับต่อมาก็เป็นทองขวัญเมืองนะครับผมกระถาง6เช่นกันนะครับผม นะแต่เป็น6เตี้ยนะครับผมอ่ะกระถาง5ครึ่งนะครับขอโทษทีนะครับผมนะฮะทองขวัญเมืองนะครับผมนะครับแบ่งอยู่ที่650 บาทนะครับผมทองขวัญเมืองนะครับผมนะครับ แสงจันทร์นะครับผมแสงจันทร์นะครับผมกระถาง5ครึ่งนะครับผมแสงจันทร์นะครับนะฮะ แสงจันทร์5ใบครับผมนะครับใบกลมบล็อกเลยครับนะฮะ ส่วนใหญ่จะด่างกันน้อยๆนะครับแต่ตัวนี้เธอด่างเทพจัดเลยนะครับ 2,600 บาทนะครับนะฮะสยามนฤมิตนะครับผมสยามนฤมิต250 บาทนะครับทองอำไพก็กระถาง5ครึ่งนะครับผมนะครับ แบ่งอยู่ที่300 บาทนะครับผมนะครับแบ่ง300 บาทนะครับผมทองอำไพนะฮะไซส์ใหญ่ไซส์โตนะฮะขึ้นกระถาง5ครึ่งเลยนะครับผมต่อมาเป็นศิลาหุ้มทองแผงนะครับผมนะครับต้นนี้มาจากพี่เบิร์ดชัยเลยนะครับผมนะครับนะฮะ แบ่งอยู่ที่ เอาไป750 บาทนะครับผม750 บาทศิลาหุ้มทองแผงนะครับผมเหลืองทองสุกเลยนะครับอันนี้ผมแบ่งต้นทุนเลย นะต่อมาก็เป็น standby นะครับผมนะครับ นะ standby นะครับกระถาง6นะฮะล้นๆนะฮะไม้เป็นไม้ใหม่นะครับผมนะครับก็ เป็นไม้ของอาจารย์มงคลหรือ อะไรเนี่ยครับผมนะฮะ ผมจำไม่ได้นะฮะใคร ท่านเป็นคนจดชื่อหรือเปล่าฮะ กำลังโปรโมทอยู่นะ standby นะครับ350 บาทนะครับผมได้มาแบบฟุกๆนะครับผมนะฮะ จากจังหวัดพิจิตรนะครับผมนะครับ ไม่รู้ไปแอบอยู่ตรงนู้นได้ยังไงนะครับนะฮะ350 standby นะครับครับไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามช่องอัษฎาวุฒิบอนสีด้วยครับวันนี้ไม้มาเล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยวแจ็คสเปโร่ก็จะมาวันสองวันนะครับผม ส่วน ใครอยากเห็นนะครับผมก็คือ Good Night นะ Good Night ก็มานะครับผมนะครับผมก็นำเข้ามาขายนะครับนะฮะ ก็ F มาเหมือนกันนะเดี๋ยวเผื่อจะถูกตาก็ไปต่อกันนะครับผมนะครับ นะฮะแสงจันทร์นะครับฝากแสงจันทร์ต้นนี้นะครับผม 2,600 บาทนะครับผมนะครับกราบขอบคุณอย่างสูงนะครับวันนี้ก็ขอสวัสดีนะครับขอให้เลี้ยงบอนสีอย่างมีความสุขนะครับครับวันนี้มาน้อยฮะแต่ก็มานะครับ ครับสวัสดีครับ